ทอสวยๆงามๆแบบนี้ค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ ถ้าเป็นร้านก็เป็นร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็จะมีผ้าทอแทบทุกชนิดนะคะในภายในร้านนะคะ ก็จะมีซิ่นดัง ซิ่นไม่ดัง ซิ่นทอมือธรรมดา หรือหลากหลายชนิดเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวซิ่นดังนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ด้านหลังนี่เป็นซิ่นเกี๊ยะไหมนะคะ ซิ่นเกี๊ยะไหมก็ใช้ระยะเวลาการทำก็เกือบ3 เดือน 2-3 เดือน แต่วันนี้เราจะแนะนำซิ่นเกี๊ยะฝ้ายนะคะ เดี๋ยวจะสอยมาให้ดูเลยนะคะ มาให้ชมเลย วันนี้เรามี เอาทีละผืนดีกว่าเนาะ เอาทีละผืนโอ้ย ซิ่นเกี๊ยะฝ้ายเนี่ยใช้ฝ้ายทำทั้งหมดนะคะทำไมต้องเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะฝ้าย ก็เป็นงานซิ่นทำซิ่นตีนจกของบ้านหาดเสี้ยวเรานี่แหละค่ะ แต่เป็นงานที่ใช้ขนเม่นทำทั้งผืนเลยนะคะ ใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายทำทั้งผืนเลย พวกนี้จะเป็นงานฝีมือนะคะ เพราะฉะนั้นงานฝีมือจะใช้ระยะเวลาในการทำ ไม่เหมือนกันนะคะ ช่างทอแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ งานฝีมือก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็น ซิ่นเกี๊ยะฝ้ายสี เขียวมะนาวนะคะ สีเขียวมะนาว ลายก็จะเป็นลาย เป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ เป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ เป็นเกี๊ยะนกค่ะ สวยงามนะคะ เป็น สีเขียวอ่อนๆ เขียวขี้ม้า เขียวอ่อนๆนะคะ งานที่เป็นงานศิลปะของจังหวัดสุโขทัยก็จะมีตัวนี้แหละค่ะที่ดังมากนะคะ เป็นซิ่นที่ คนในท้องถิ่นนิยมนุ่งกันค่ะ แต่ ระยะเวลาในการทำนานมากนะคะ แต่ละผืนเนี่ยซิ่นตัวเนี้ยต้องทำตัวซิ่นก่อนเห็นไหมคะ เนี่ยตัวซิ่นก่อนแล้วก็มาทำเชิงตีนจก นะคะ แล้วมาเย็บต่อกัน3ชั้น เนี่ยนะ เย็บหัวซิ่น เย็บตัวซิ่น แล้วก็เย็บ ตีนจก ในการทำตีนจกแต่ละครั้งนะคะ เราต้องทำ แบบนี้เลย อันนี้คือตีนจกนะคะ ที่ เราทำ นี่เลยค่ะ อันนี้คือตัวตีนจกที่เราทำแล้วมาเย็บต่อกับตัวซิ่น ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเกี๊ยนกนะคะ นกก็จะเป็นนกคาบ เป็นความหมายของนกที่คาบน้ำร่วมต้นนะคะ ก็เป็นการมีความหมายทุกอย่างนะคะ เป็นการสามัคคีนะคะ ผืนนี้เวลาเราจบซิ่นเนี่ยเราก็ต้องมีการด้นด้วยนะคะด้นเป็นลายไข่มดแบบนี้ทุกครั้งงานของหาดเสี้ยวนะคะงานของแท้ นะคะใช้ระยะเวลาแต่ละผืนเนี่ยเกือบ2เดือนนะคะเกือบ2เดือนนี่เรามารีวิวให้ชมค่ะเป็นงานฝ้ายล้วนๆนะคะของแท้เลยที่เป็นงานใช้ปลายขนเม่นทำนะคะราคาก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ 7,000 บาทนะคะซิ่นที่งดงามของจังหวัดสุโขทัยเป็นงานฝีมือนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะซอยมาอีก นี่เลยนะคะ สีฟ้านะคะสีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเล แบบนี้เลย ฟ้าน้ำทะเลนะคะก็จะเป็นลายเดียวกันเพียงแต่ สีคนละสีนะคะสีคนละสี ประมาณนี้เลย เป็นซิ่นเกี๊ยะ ฝ้ายใช้ฝ้ายทำทั้งหมด แล้วก็งานฝีมือนะคะไม่ได้ทอทีเดียวทั้งผืนนะคะทำทีละจุดค่ะทำทีละจุดนะคะถึงจะเอามาต่อเย็บกันงานฝีมือที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะตัวเนี้ยความโดดเด่นของเขาคือเป็นงานขนเม่นที่ใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายขึ้นลงนะคะเราสามารถจะใช้หลากหลายสีนะคะ ถ้าเป็นงานทอยกดอกมันจะใช้สีได้ไม่เยอะนะคะแต่ถ้าเป็นงานที่ใช้ขนเม่นทำเนี่ย งานเขาจะตะการตามากกว่านะคะใช้หลากหลายสีได้ นี่นะคะ ให้ดูกันผืนแรกให้ดู นานหน่อยผืนนี้ให้ดูกันแค่นี้นะคะให้ดูสีสันนะคะราคาเท่ากันนะคะราคา 7,000 บาทนะคะใช้ระยะเวลาในการทำนานนับเดือนนะคะเกือบ2เดือนนะคะ2ผืนไปแล้วเราจะให้ดูสีอะไรอีก สอยเข้ามา มันอยู่ตรงนี้เองนะคะของแพงจะอยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นสีโอวัลตินนะคะสีออกครีมออกโอวัลตินนะคะสีสันก็จะเล่นตามแบบนี้เลย สีโอวัลตินนะคะสีโอวัลติน สีสวยนะคะสีอ่อนๆถ้าท่านชอบสีอ่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้ สีโอวัลตินนะคะ ราคาก็ 7,000 บาทนะคะนานๆเราจะเอาซิ่นที่เป็นงานฝีมือมาให้ชมนะคะส่วนใหญ่อะ จะไม่รอดจากคนในพื้นที่ส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาจะมาจ้องแล้วว่าช่วงนี้มีสีอะไรนะคะช่วงเทศกาลจะเห็นคนที่ใส่ซิ่นเกี๊ยะสุโขทัยเยอะแยะเลยนะคะงานฝีมือนะคะมันได้ช้าแต่มันไปไวค่ะ นะคะ สวยงามมากถ้าเห็นของจริงเนี่ยจะเห็นความนูนของเส้นฝ้ายเนี่ย ชัดเจนกว่านะคะกับงานทอยกดอกจะต่างกัน ความนูนของเส้นฝ้ายคืองานศิลปะ งานท้องถิ่นของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ สวยงามค่ะ 3 ผืนแล้วนะคะ เอาอีกนะคะ เอาอีก เอาสีอะไรดี วันนี้จะมาให้ชมทั้ง6ผืนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วงครามนะคะ สีม่วงคราม สีม่วงอมฟ้านะคะ จะเป็นม่วงม่วงเข้มๆ สีม่วงเข้มๆนะคะ สีม่วงม่วงม่วง ม่วงครามนะคะ เป็นม่วงสีคราม คือเขาออกม่วงนะคะ แต่เขาจะออกอมฟ้าฟ้านิดๆ เป็นสีม่วงเข้มๆ ลายเดียวกันเลยนะคะ สีนี้ จะออกม่วงโทนอมฟ้านิดๆนะคะ 7,000 บาทเหมือนกันนะคะ 7,000 บาท เนี่ยเขาจะเป็นม่วง ม่วงเลยไม่ใช่สีฟ้านะคะ สีม่วงของจริงจะเป็นสีม่วง ม่วงอมฟ้าค่ะ ม่วง เหลืออีก2ผืนสุดท้ายเนี่ยต่อยมาให้หมดเลยนะคะ เพราะงานแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะช้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลเหมือนกัน แต่เป็นฟ้าที่เข้มนะคะ ฟ้าที่เข้มแล้วก็ป้องดำเห็นไหมคะ เขาจะมีความเข้มกว่าเมื่อกี้นะคะ ฟ้าป้องดำนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะ แล้วก็จะมีงานด้นเอวซิ่นให้ประมาณนี้ ซิ่นเกี๊ยะสีฟ้าเข้มนะคะ ป้องดำสวย ใส่กับเสื้อสีขาวนี่ยิ่งสวยเลยนะคะ งานฝีมือค่ะ คนชอบก็คือคนชอบนะคะ เราก็มารีวิวให้ชมเพราะว่างานศิลปะพวกนี้ใช้เวลาในการทำนานนับเดือนนะคะ มาผืนสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ท่านใดอยากได้สีเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวขี้ม้าก็จะเป็นตัวนี้เลย วันนี้เราจะมาเป็นลายเดียวกันหมดเลย คือลาย 12 หน่วยตัดนะคะ คือลายนี้นะคะ ลาย 12 หน่วยตัดคือลายนี้ อันนี้คือลาย 12 หน่วยตัดนะคะ 1 ใน 9 ลายโบราณซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นสีเขียวประมาณนี้เลยค่ะ งานซิ่นเกี๊ยะนะคะ เป็นงานที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยเลย ใครใส่ก็สวยนะคะ แล้วก็หาเสื้อผ้าเข้าได้ง่าย เพราะว่าสีสันที่เขาเล่นตรงนี้เขาจะมีหลากหลายสีสันนะคะ เยอะมากค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวขี้ม้าค่ะ เรามีมาให้ชม 6 ผืนนะคะ เป็นฝ้ายทั้งหมดค่ะ เป็นฝ้ายทั้งหมดค่ะ ก็เอามารีวิวให้นานๆ จะได้เอามาให้ชมนะคะ เพราะว่างานที่มีราคาสูงส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้ามาเลือกถึงที่เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าทางไกลต่างจังหวัดบางทีก็ชอบค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชม เราก็เลยต้องจัดมาทำคลิปวิดีโอให้เลือกนะคะว่าชอบสีอะไรนะคะ พวกนี้จะเป็นงานฝีมือ เป็นงานฝ้าย สวยงาม งานซิ่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ราคา 7,000 บาททุกผืนนะคะ ที่มาให้ชมกันวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆ ได้ทราบว่าซิ่นสวยงามของจังหวัดสุโขทัย คลิปนี้เรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนะคะ ก็รับชมกันได้เรื่อยๆ นะคะ สำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆ